อิสลามสอนตั้งแต่เลือกคู่ครองเลยถ้าอยากได้ลูกดีคู่ครองต้องดีอยากมีหลานที่มีศาสนาสะใภ้เขยต้องมีศาสนาอยากมีครอบครัวที่อีมานท่านต้องเลือกคนที่อีมานเพราะอะไรพี่น้องพี่น้องอย่าลืมว่าสองอย่างเวลามาเจอกัน ชายและหญิงเวลามาเจอกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายอัลกุรอานได้บอกแก่เรามาชาอัลลอฮ์สตรีอัตตัยยิบาตลิตตัยยิบินหญิงที่ซอเลฮะหญิงที่ดีต้องคู่กับชายที่ดีชายที่ดีย่อมคู่กับหญิงที่ดีทำไมอะพี่น้องจะผลิตสิ่งที่ดีชั่วกับชั่วผลิตยากมากมีพี่น้องพ่อเป็นโจรแต่ลูกคนดีก็มีแต่ตามอาดาปกติท่านต้องเลือกคนดีนบีจึงเตือน อิซาจาอะฮะดุคุมนะเมื่อคนหนึ่งคนใดมาหาพวกท่านอิซาอาตาคุมเมื่อคนหนึ่งคนใดมาหาพวกท่านมิมันตัรดาวนะดีนะฮุวะคุลุกะฮุจากคนที่ท่านพอใจในศาสนาของเขาและมารยาทของเขาสองอย่างพอเลยศาสนาเป็นยังไง ไม่ใช่แค่อิสลาม อิสลามไม่ละหมาดก็อย่าเอา รกบ้าน อิสลามจริงพี่น้องแต่ไม่เอาเลยเรื่องศาสนาก็ไม่ใช่ดูศาสนาเขาเลยละหมาดเป็นยังไงบ้างเรื่องศาสนาเป็นยังไงบ้างสอง ดูมารยาทอัคลากเป็นยังไงบ้างขี้เหนียวไหมขี้งกหรือไม่ขี้ขลาดหรือไม่เห็นแก่ตัวหรือไม่มารยาทกับผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างกับเด็กเป็นยังไงบ้างถ้าดีทั้งสองอย่างพอใจศาสนาและมารยาทฟาซาวิจูนบีบอกท่านจงแต่งงานให้เขาเลยถ้าเขามาสู่ขอลูกสาวคนมีอีมานและมีมารยาทดีแต่งเลยเพราะอะไรครับไม่ต้องกลัวอนาคตจะเป็นยังไงถ้าคนดีอัลลอฮ์ไม่ทิ้งอัลลอฮ์สัญญาแน่นอนพี่น้องว่าคนซอเลห์ คนมีอามันฟะลานุฮยียันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะ อัลลอฮ์สัญญาว่าจะให้ชีวิตที่ดีแก่เขาเลยศาสนาและมารยาทดังนั้นสามประการที่พ่อต้องให้แก่ลูกชื่อที่สวยงามสอนเรื่องศาสนาและแต่งงานให้ลูกใครทำสามประการนี้ครบแล้ว Alhamdulillah